ในย่านที่มีคนใช้บริการทางเท้า และผิวทางจราจรเกือบทุกจุด หนีไม่พ้นเรื่องการรุกล้ำทางเท้า และที่นี้เราจะทำยังไงดีนะ โลตัสว่าจะแอบไปสังเกตการดูว่ากรุงเทพมหานครมีวิธีการรับมือกับปัญหาทางเท้าในแต่ละแห่งอย่างไร ไปชมกันค่ะ
อะอะทำแบบนี้ไม่ได้นะครับคุณพี่ การขับขี่มอเตอร์ไซค์บนทางเท้า นอกจากจะไปเฉี่ยวชนคนเดินฟุตบาทแล้ว พี่อาจถูกจับและปรับเงินอีกด้วยนะครับ
จากฝ่ายที่สำนักงานเขตลาดพร้าวนะครับมีความผิดนะฮะ ห้ามนำจักรยานยนต์ ขับขี่บนทางเท้าและจอดบนทางเท้าเด็ดขาด
เจ้าหน้าที่ยังใจดีให้โอกาสแก้ตัว ครั้งหน้าพี่อาจถูกจับกุมและเปรียบเทียบปรับ ตามมาตรการจับจริงปรับจริง รถจักรยานยนต์ที่จอดและขับขี่บนทางเท้าสาธารณะ ตามนโยบายของพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมือง ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครด้านความปลอดภัย ซึ่งผู้ฝ่าฝืนโทษปรับไม่เกิน ห้าพัน บาทเชียวนะครับ
หลังจากที่มีนโยบายเข้ามาจะช่วยผลักดันให้ประชาชนเนี่ยได้เข้าใจในบทบาทและกฎหมายมากยิ่งขึ้นว่าการจอดบนทางเท้า และการวิ่งบนทางเท้าเนี่ยเป็นการประพฤติไม่ถูกต้องตามกฎหมายซึ่งได้รับการตอบสนองอย่างดี
หลายคนบอกว่ารถวิ่งบนทางเท้ามีมานานแล้ว ขอเถอะแบ่งๆทางกันไป เรื่องนี้เราต้องไปฟังความคิดเห็นจากเยาวชนผู้ใช้ทางเท้ากันครับ เยาวชนเหล่านี้เขาคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง
ทางเท้าเป็นของส่วนรวมนะครับ ไม่ใช่ทางของมอเตอร์ไซค์ครับ
มอเตอร์ไซค์ไม่วิ่งบนทางเท้า รถเข็นไม่จอดกีดขวางทางเดินบนฟุตบาท หากทุกท่านทำได้แบบนี้ ปัญหาทางเท้าในพื้นที่กทมก็จะหมดไปค่ะ
ท้ายนี้มีกิจกรรมให้น้องๆร่วมสนุก เพียงส่งคลิปทำดีหัวข้อเยาวชนกทมขอทำดี เข้ามาที่อยู่ด้านล่างนี้ ตั้งแต่วันที่ สี่ มีนาคมถึง ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบ คลิปใครน่าสนใจเตรียมรอรับของรางวัลได้เลยครับ สวัสดีครับ